เออดิฉันเองสุชินอยู่พีนะคะ ปัจจุบันนี้ก็อายุ เจ็ดสิบสี่ ย่าง เจ็ดสิบห้า แล้วนะคะ ที่ก็ทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก็เคยเป็น เอ่อ อบต.นะเป็น ผู้บริหาร แล้วก็เป็นประธานรักษาการอยู่สองสมัย แล้วปัจจุบันนี้ก็ นายอำเภอก็แต่งตั้งนะคะกับจังหวัดให้เป็นแม่บ้านดีเด่นของจังหวัดสมุทรปราการ จนทุกวันนี้ ส่วนตัวนะคะก็มีอาชีพเรื่องธุรกิจที่ดินบ้างบ้านเช่าบ้างนะคะเดิมที่จะมารู้จักกับโพธินดิมนี้นะคะ ก็มีอาการป่วยเป็นโรคหัวเข่าหมอนรองกระดูกเสื่อมก็ไปโรงพยาบาลไปรู้จักโพธินดิมคือเดินไม่ได้ ก็มีเพื่อนเป็นหมอหมอก็ก็เข็นไปให้นะคะเข็นได้ รถไปให้วินแช่แต่ก็ไม่ได้บอกลูกไปนะไปโดยเพื่อนพาไป <coughs> ไปถึงคุณหมอโรงพยาบาลธนบุรีก็รู้จักกันนะคะรุ่นราวคราวเดียวกันอายุมากแล้ว เขาก็เอ็กซเรย์ดูสามรอบ เขาก็ฟิล์มมาให้ดู เขาบอกว่าคุณสุชิน เธอต้องผ่าแน่นอนเพราะเข่าเธอเนี่ยห่างขนาดนี้ยังไงก็ต้องผ่าไม่งั้นคุณจะเดินไม่ได้ แต่เราก็เอ๊ะคุณหมอเอาเอาไม่เป็นไรคุณหมอว่างั้นแล้วก็ถามคุณหมอคะการผ่าเข่าเนี่ย ใช้จ่ายเท่าไหร่คุณหมอก็บอกว่าข้างหนึ่งก็แสนสอง อ่ะแสนสองก็ไม่เป็นไรนะคุณหมอ ตอนนี้ที่เอ่อเราเป็นคนถือศีลด้วยนะคะก็เป็นไปวัดทุกวันพระปกติเข้าพรรษาเราก็ต้องนอนค้างวัดก็เห็นเพื่อนๆก็ผ่ากันไปแล้วเนี่ยรุ่นราวคราวเดียวทำไมเขาหายหายไปกันหมดใจเราก็คิดนะคิดยาวไปเลยถามคุณหมอคะถ้าเกิดฉันผ่าแล้วเนี่ยอยู่ได้นานไหมคือจะนั่งพับเพียบได้ไหม แล้วแล้วแล้วมันจะมีการเสื่อมไหม เอ่อเห็นเพื่อนๆผ่ากันแล้วไม่ได้มาวัดกันหลายคนแล้ว เขาก็บอกว่ามันก็ตามสภาพนะก็ประมาณสิบปีแต่คุณหมอก็บอกว่า ถ้าคุณจะผ่าก็ผ่าเลยนะวันนี้เตียงมีแล้วพอบอกว่าอยู่ได้สิบปีเราก็ เอ๊ะเดี๋ยวกลับมาบ้านก่อนก็เลยบอกคุณหมอเมื่อเช้านี้เอ่อไม่ได้บอกลูกแล้วจะผ่าแล้วอยู่กี่วันเนี่ยถึงได้ออกเดินได้เอ่อกลับบ้านได้คุณหมอบอกว่าประมาณสักเจ็ดวันคุณสุชินก็กลับบ้านได้แล้วแล้วก็เดินได้ ปรากฏว่าได้เจ็ดวันเราก็บอกคุณหมออย่างนั้นเดี๋ยวกลับมาบอกลูกก่อนเนาะเพราะว่าเมื่อเช้าไม่ได้บอกลูกเลยว่าไปไหนกันเนี่ยเจ็ดวันแม่ไม่ได้กลับบ้านแต่แรงอธิษฐานของเราก็มีในใจแล้วเนอะพอดีกลับจากประเทศอินเดียด้วย พอหมอพูดว่า มันต้องเสื่อมไปตามสภาพได้แค่สิบปีไอ้เราก็อายุตั้งเจ็ดสิบตอนนั้นที่ไปหาหมอตอนนั้นอายุได้ประมาณเจ็ดสิบเอออย่างนั้นฉันก็อยู่ได้อีกแปดสิบนี้ฉันต้องผ่ามาอีกแล้วเหรอคุณหมอแต่คิดไว้ในใจนะไม่ได้บอกหมอก็ลาหมอกลับ พอมาถึงบ้านเนี่ย ไอ้เราก็เดินไม่ได้อยู่แล้วนะก็มีเจอด้วยแรงอธิษฐานที่เราตั้งใจมาจากประเทศอินเดียก็ขอกับท่านพุทธเมตตาว่าพอดีเช่ามาจากประเทศอินเดียว่ายังไงก็แล้วแต่ลูกไม่ขอไม่ขอผ่า ในใจคิดไว้ไม่ขอผ่าเพราะว่าถามคุณหมอมาเป็นเสร็จหมดแล้วพออยู่มาก็นอนเตียงเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็มาเจอเนี่ย สารวัตรวัน ลูกสาวน้องพร แล้วก็น้องนันแล้วก็น้องเก๋เข้ามาที่บ้าน เขาก็นั่งคุยกันนะเราก็นอนเตียง คุยเรื่องของโปรตีนดิม นะคะแต่ฉันก็ติดว่า Nrf one Nrf two นั่นแหละพอเราหายมาเพราะ Nrf one Nrf two เขาก็บอกว่าโปรตีนดิมเนี่ยของอเมริกาเนี่ยดีมากเลยนะเขาก็คุยกันนะนะเราก็ไม่ได้ฟังเขาหรอกจะไม่ดีได้ยังไงฉันสั่งเตียงหมอแล้ว ในโทรทัศน์ฉันก็สั่งกินเยอะแยะไปหมดของดีๆทั้งนั้น เขาก็คุยกันสักพักหนึ่งโดยความที่เราปวดด้วยไงเขาก็ลากลับ พอกลับแล้วลูกสาวก็เห็นว่าแม่เนี่ยไม่กินแน่แล้ว เขาอ้อนวอนเขาพอดีมีลูกสาวคนเดียวเนาะ เขาบอกว่าแม่แม่กินหน่อยได้ไหมเพื่อนหนูเขาว่าของอเมริกาเนี่ยเขาดีมากเลยนะ ก็ทานเพราะว่าอดรนทนไม่ได้ลูกสาวให้ทาน นอนนอนเนี่ยบ้านมีสี่ชั้นนะขึ้นขึ้นไม่ไหวเราต้องนอนเตียงชั้นล่างปรากฏว่าทานได้สองวันก็ยังเฉยนะไม่มีอาการ พอสามวันเนี่ยฉันยืนได้นะพอยืนได้แล้ว มันไม่เสียวพอยืนมันไม่เสียวปกติยังไม่ทานมันจะเสียวมากเลยที่ขายืนไม่ได้มันเสียว พอได้สามวันเอ๊ะเรายืนได้ ก็ทานไปอีกสองวันทำไมเราก็ก้าวนะลงมือก้าวก้าวที่เท้าก้าวเข้าไปจากเตียงอ่ะมันก้าวได้อ่ะมันก้าวได้ดีใจก็บอกลูกว่า ไอ้หนูแม่แม่ก้าวได้แล้วลูกแม่ก้าวได้พอวันที่เจ็ด ลืมเลย เม็ดมังคุดเขามาขายหน้าบ้านอ่ะ ออกไปซื้อมังคุดเลยพอดีน้องวันน้องเก๋เข้ามาพอดีนะสารวัตรวันเฮ้ยนะชินหายแล้วเหรอเนี่ยออกไปเดินซื้อมังคุดเลย หลังจากนั้นเรื่อยมาหลังจากเจ็ดวันนะไม่ได้ผ่าตัดไม่ได้ทานอะไรเลยทานแต่โปรตีนที่มาตลอดนะคะที่ทานมาเนี่ยปีนี้ปีที่สามละ